เอานะครับก็กล่าวสวัสดีนะครับ ชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจร่วมกันด้วยนะครับ
พอใจยัง
วันนี้เรามาต่อกันที่ part หกนะครับ โอเค ซึ่งตัวนี้ก็ได้นิดเดียว
ก็
แต่ว่านะครับเราจะเอาอันนี้ออก
ก็โอเคอะ
พอไฟมันหมดปุ๊บเราก็จะเอาอันนี้มา
ก็แค่นั้น
ไม่ดีกว่านะครับ เอาไว้นี้ประมาณสิบสี่เดี๋ยวมา แป๊บ โอ้ มันขึ้นใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย รางรถไฟ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหาย อะไรมันจะดีขนาดนี้ เตรียมเลยครับ เสียงมาเตรียมไว้ก่อน มันน่าจะอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวเราค่อยมานะครับ เราเอาใยแมงมุมไปด้วย เฮ้ย ทางนู้นก็เป็นทางเก่าเรา เฮ้ย เหล็ก เหล็ก อยู่ไหนอะ เดี๋ยวว่านะข้างล่างนี้ ข้างล่างเหรอ เจอลับพีช ก็ไม่ใช่ อยู่ไหนอะ ช่างเถอะครับ เราขุดแป๊บ เสียงมันใกล้ๆนี่เองนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ถ้ามันมาเนี่ย ก็ต้องไล่ฟัน เฮ้ย เออ นั่นไง ตกใจ เออ ชิบหาย ไอ้เชี่ย แมงมุมก็มา ฟันอย่างเดียวแหละ จังหวะนี้ โอเค ร้อย แล้วว่ามันอยู่ไหน ที่แท้ก็อยู่ข้างบน มา ตรงนี้ แป๊บนึง ใส่ไป เอนเดอร์แมน อยู่ไหนอีกเนาะ เอนเดอร์แมนใกล้ๆนะ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อน ไปเอาของก่อนก่อนนะครับ โอเค มาถึงละ เดี๋ยวโอเค เอ้ย อู้ ตรงนี้ ตรงนั้นอีก เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค เฮ้ย ไปทางไหนดี นี่ เดี๋ยวเราเอารางไปด้วยนะครับ เราไปทำไมอ่ะ เออ เราก็มีโอกาสคราฟได้อยู่ เจ็ด ชิบหาย ไอชิบหาย ไอชิบหาย ไอชิบ ชิบ หาย ชิบ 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 หาย ชิบหาย ชิบหาย เออ ชิบหาย <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่อะไรกัน อันนี้ รับ เราจะคราฟกัน มา ไปต่อกันเลย อืม เยอะเยอะ ลงมาทีเดียวคุ้มเลยนะครับ โคตรคุ้มอ่ะ บอกตรง เสียงนี่มัน เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ ขอระวังแป๊บ เยอะ เอ๊ะ ของ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อยู่นี่ อ้าว เฮ้ย อย่ามอง ลืมไป แต่เราก็ไปฟันได้นะครับ เดี๋ยวจะเอา Ender Pearl แป๊บหนึ่งนะครับ
ผมเคยเชื่อมาตลอดว่า วันที่ผมเจ็บที่สุดในชีวิต
โคตรแรงครับ จบละ
เธอคือคนที่ทำให้ความเจ็บพวกนั้นจางหายไป
ตายอยู่ไหน ตายอยู่ไหน
แต่ในวันนี้ผมก็ได้รู้ว่าผมคิดผิด
แป๊บนึงนะครับ มีอะไรให้กดไหม
เพราะวันที่ผมเจ็บที่สุดในชีวิต ไม่ใช่วันนั้น แต่เป็นวันนี้
โอ้
เหมือนว่าม
ฟักกิ้งชิตี
บางอย่างที่ขาดหาย
ว่ามันจะทำได้ ไม่นะครับเราจะไม่เสียมัน
เหมือนว่ามีบางสิ่งที่ฉันยังไม่เข้าใจ
ไป โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย
เหมือนว่าเธอกำลังจะเปลี่ยนไป
ไม่จะไม่มีทาง
เหมือนว่าฉันกำลังต้องเสียเธอไป
ฮึ ฮึ ฮึ
ลำพังตัวฉันคงทำไม่ได้
เพื่ออะไร เดี๋ยวเราจะไปแบบ
จะฉุดรั้ง
ของตายหมดเลยนะ
หัวใจ
เดี๋ยวว่านะของหายแถมอีก
เธอไว้ ให้ไปแค่
เราไม่น่าหาเรื่องเลยนะครับ
ไหนคงไม่มีความหมา
นี่ครับพอได้
ย
แล้วก็ดิน
หัวใจ เธอ
ไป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 
แต่เจ็บ
เร็ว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 
ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสีย
ของตายหมดเลยนะครับ
เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเขาคือคนใหม่ เจ็บที่วันนี้เธอรักเขาหมด
ดี
หัวใจ
แบบนั้น นี่ตรงนี้
เพราะว่ารักเธอเกินกว่าสิ่ง
ลงไป ไปต่อกันเลย
เพราะหัวใจของฉันมีไว้ให้เธอคนเดียวแม้หัวใจเธอเองไม่แลเลี
เดี๋ยวเข้า มา
ย
จะถึงแล้ว
ว วันนี้ฉันเป็นิเพียง
ส ทางไหนตอนเนี้ย
ส่วนเกินที่เธอไม่ต้องการ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ลำพังตัวฉันคงทำไม่ได้
กว่าจะถึงอีกนาน
จะฉุดรั้ง
ไปอย่างไวเลยนะ
หัวใจเธอ
ไม่ช้าละ
ไว้
ของจะหายอีก
ให้ไปแค่ไหนคงไม่มีความหมา
นี่ แต่เราตายอยู่นู่น
ยหากหัวใจ เธอเปลี่ยนไปแต่เจ็บที่ต้องรู้
มีสองตัวนะ
ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ
ตรงนี้ มีอะไรมั้งเนี่ย ที่มันตัน
เจ็บ ที่ต้องรู้
นี่ทิ้งไปนะครับ
ว่าเขาคือคนใหม่
ใส่แป๊บ
เจ็บ ที่วันนี้เธอรักเขาหมดหัวใจ
ทิ้งไป หมดแล้วมั้ง นี่ทิ้งไปนะ คิดว่ายังไม่หมดหมดละ เฮ้ย กินเนื้อแป๊บ ไฟ เราหาอะไรเอาให้คุ้มก่อนนะครับ เฮ้ย อ๋อตกใจหมด เฮ้ย
เธอไม่ต้องมารักษาเราแล้วล่ะ
โอเคไม่มีอะไร
เธอจะรักษาเราไปทำไม
เอ๊ะ
หัวใจเรา
เยอะไหมเนี่ย
เธอยังไม่รักษามันไว้เลย
ของจะเต็มแล้ว ตรงนี้ก็มีทางไปต่อ หนึ่งนะครับ มันมีของเยอะอะเราหา ไม่รู้ว่าจะได้หมดไหม
เจ็บ ที่ต้องรู
น่าจะไม่หมดนะครับ
้ ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ
ไหนเอ่ย
เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเขาคือคนใหม่เจ็บที่วันนี้เธอรักเขา
เออ มา
เจ็บที่ต้อง
มีอะไร
ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้อง
อ่าของดี เฮ้ย วางดิ
เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเขาคือคนใหม่ เจ็บที่วัน
มีอะไรที่ไม่จำเป็นบ้างวะ นี่ เอ้ยเอ้ยอันนี้ อันนี้ทิ้ง ใหญ่เนี่ยเราหาได้ใหม่นะครับ แล้วก็ทิ้งไป ตอนนี้เรามีอะไรหนึ่ง เอากล่องกลับบ้าน หรือไม่ แป๊บนึงนะครับขอหาแบบ กล่องดีกว่า อะไร เฮ้ย ทางไหนต่อดีอันนี้ แล้วก็ มา เสียงใกล้ๆนะครับ ข้างบนนี่แหละ มันอยู่ทางขวาเรา
Lately I've been, I've been losing sleep,
ซอมบี้ก็ใกล้
dreaming about the things that we could be.
Baby, I've been, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars.
โอ้
Yeah, we'll be counting
คือแบบ รางรถไฟเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ อันนี้ทางกลับไหมเนี่ย
I see this life like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old.
ชิบหาย
Young, but I'm not that bold. I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told.
And I feel something so right,
มา
doing the wrong thing. And I feel something
โอ้ อันนี้มีดอกไม้
wrong, doing the right
เออชิบหาย
I could lie, could lie, could lie. Everything that kills me makes me feel alive.
เดี๋ยวเราลงไปก่อนนะครับ
I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be.
แป๊บหนึ่งนะครับ Redstone
Counting dollars, we'll be, we'll be counting stars.
Yeah, we'll be counting stars. Yeah.
I feel the love and I feel it burn down this river every turn. Hope is a four-letter word. Make that money, watch it burn.
Old, but I'm not that old.
ต้องขุดละ
But I'm not that bold.
เดี๋ยวตรงนี้เสร็จเราก็น่าจะขึ้นไปเลยนะครับ
I'm just doing what we're told.
And I feel something so wrong, doing the right thing.
I could lie, could
ตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้น ได้
Everything that drowns me makes me wanna fly.
เอ้ยเอ้ย
Sleep, dreaming about the things that we could be.
เฮ้ยคลิปคลิปเออ
Been praying hard.
ชิปหายไปไกลๆกึกกึกมันลึกกึกเกิดอันนี้มีเยอะขุดให้หมดอันนี้ไปก็พอนะครับ
Said no more counting dollars, we'll be, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars.
ได้เยอะเลย
Whoa.
Lately I've been, I've been losing sleep, dreaming about the things that we Could be. Lately I've been, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be,
เอ้ย
we'll be counting stars.
เอ้ยเอ้ย โอเค ทอง มีกี่อันแล้วน่ะ ยี่สิบเอ็ด เป็นว่าช่างเถอะครับ เราต้องไปให้ถึงจุดหมาย
What up, guys? This is Kurt.
Chrissy.
Alex.
And that was Counting Stars by One Republic.
Hope you guys liked it.
ว่าเอา
If you did, it's on iTunes.
เถอะครับนะ
The link for that will be down below.
And if you guys like this video, make sure to give it a big thumbs up and to subscribe to all of our channels, and the links will be above our heads. So
Yes, they will.
ที่ ถ้ำคือแบบว่าเยอะ
catch you guys next time.
Bye.
Bye.
นะ
It's a bright new day,
เยอะมาก
and it's your time to shine.
เรสโตน
Time to take
อ้าว
your career into your own hands.
พอทั้งหมด
Spend all your money, and the stars they will align, 'cause you've become a part of Freddy's band.
ไหน
Just be careful about what you buy.
เราไม่จำเป็นแล้วนะครับ
You never know what's hiding inside, but we can't prove anything,
ตอนนี้คือหาทางกลับ บ้าน อย่างเดียว แต่ผมมีวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือ
no.
ต้องขุด เอาละ
So make sure you take
แต่ไม่รู้ว่า จะโผล่อยู่ไหน
all responsibility for whatever your new business plan will bring.
แค่นั้น เริ่มมีเยอะแล้วครับ เราก็ใช้อย่างเปลือง
It's closing time. Gotta clean up all the messes that were made. Order supplies
พอดีนะครับที่เราพกดินมาด้วย
and advertise. Wait, I hear voices on every side. And I wonder where, and I wonder why. Where do they hide? I'm sorry you've been missing.
มาแล้วไปต่อกันเลย จะถึงแล้ว ป่ะ เยอะไหมเนี่ย น่าจะเยอะอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เยอะมาก ฟัก น่าจะถึงแล้วแหละนั่นนะ บ้านอยู่ฝั่งไหน ฝั่งฝั่ง ฝั่ง นั่นไง Enderman โอ้ อะไรเนี่ย ไปต่อ มานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
It's a bright new day, and it's your time to shine. Thank you for all you've done.
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.
I'll never forget this day. I'll never forget this day. I'll never forget this day. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I'm cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day. I'll never forget this day. I'm gonna I'll never forget this day. I'll never forget this day. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way.
โอเคนะครับ ก็กล่าวสวัสดีครับ ชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจร่วมกันนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมา เต้น สักนิดหนึ่งนะครับก่อนลง ของดีอย่างนี้ เสียไม่ได้แล้วแหละ แปลกใช่ไหมอยู่ดีๆก็เจอนะครับ ก็ยังไงก็ได้แล้ว ผมจะเอาไปทำอะไรนะครับปุ๊บจะ โอเค ครับ จังหวะนี้ พูดให้หมด เอ้ยสองอันนี้